สี่สิบแปด ปี สวยกว่าตอนเป็นดารา ห่างหายหน้าตาจากวงการบันเทิงไปนานหลายปีมากๆ สำหรับนางร้ายหน้าสวยดาวค้างฟ้า จิ๊บ ดุสิตา ที่เธอได้ออกวงการไปรับใช้ชาตินานนับสิบปี เมื่อพูดถึงนางร้ายที่โด่งดังมากๆ ในสายตาตัวเอง เมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว จำได้เลยว่า จิ๊บ ดุสิตา คือนางร้ายเบอร์ต้นที่แสดงฝีไม้ลายมือเข้าถึงบทบาท จนเรารู้สึกหมั่นไส้กับภาพที่เห็นบนหน้าจอ แม้หน้าตาเธอจะจัดอยู่ในกลุ่มสาวแบ๊วชวนมอง แต่ด้วยภาพลักษณ์ที่สวยและแซ่บมาก กลายเป็นภาพของสาวมั่น ในสไตล์แบบฉบับนางร้ายเข้ามาแทนที่เธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี จากนักร้องวงซับในสู่การเป็นนักแสดงมากความสามารถ ซึ่งหากใครที่ติดตามข่าวคราวของเธอในตอนนั้นจะรู้ว่า เธอเลือกตอบแทนคุณแผ่นดินไทยด้วยการเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย เธอผ่านการคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาพูลทีมชาติ ชุดซีเกมครั้งที่ ยี่สิบหก หลังจากทุ่มเทให้กับการเป็นนักกีฬาทีมชาติอย่างสุดความสามารถ วงการบันเทิงก็เปรียบเสมือนญาติสนิทที่เธอได้แวะเวียนมาหาบ้างตามโอกาส เรียกว่าเว้นวรรคห่างไปนานจนแทบจะลาจากไปเลย จุดนี้เองทำให้จิ๊บ ดุสิตา ต้องเริ่มออกค้นหาตัวเองอีกครั้ง ด้วยการเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัว และจากทำธุรกิจมาแล้วหลายอย่าง เธอยังรู้สึกว่ายังไม่เจอสิ่งที่ตัวเองชอบและถนัดอย่างจริงจัง วันนี้ถามว่ายังคิดถึงวงการบันเทิงบ้างหรือเปล่า เธอตอบเราอย่างอารมณ์ดีว่าคิดถึงมาก คิดถึงวงการบันเทิงค่ะ แต่ตอนนั้นเราได้รับหน้าที่ที่เราต้องเต็มที่กับมัน การที่เราได้เป็นทีมชาติเราต้องให้เวลาเต็มที่ หน้าที่คือเก็บตัวและฝึกซ้อมทุกวัน ตอนนั้นเลยทำอะไรไม่ได้ เพราะติดทีมชาติหนึ่งปี ซึ่งมีเก็บตัวก่อนหน้านั้นด้วย เราเลยห่างหายจากวงการละคร จิ๊บยังเล่าประสบการณ์การเป็นนักกีฬาพูลทีมชาติ ให้ฟังด้วยว่าเวลาซ้อม แม้จะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาลงแข่งจริงจะเหลือเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จิตวิทยานักกีฬาถือเป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆ ต่อให้เก่งแค่ไหน แต่ถ้าจิตใจไม่ได้ ตื่นเวทีก็ทำได้ไม่เต็มที่ ยอมรับน่ากลัวกว่าการเป็นนักแสดงอีก ครั้งหนึ่งจิ๊บโดนจับคู่นักกีฬาเกาหลีที่เล่นมาเป็นสิบปี พอถึงเวลาลูกจ้ำที่เราเคยทำได้ประจำ และถนัดกลับทำไม่ได้เลย หน้าแตกสุดๆ แล้วอีกหนึ่งประสบการณ์คือตอนแข่งสนามแรกเราตีไข่ไม่แตกเลย ปัจจุบัน อดีตนักแสดงคนดังได้หันมาศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับการปรับวิธีคิด passion และยังได้เผยเรื่องหัวใจที่เจ้าตัวได้เผยว่าตอนนี้มีหนุ่มที่คบหาดูใจอยู่มานานนับสิบปีแล้วแต่ไม่คิดที่จะแต่งงาน เพราะรู้สึกว่าทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขดีและไม่คิดที่จะมีลูกเป็นของตัวเอง เพราะตอนนี้เธอและแฟนหนุ่มได้เลี้ยงหลานชายเหมือนลูกแท้ๆนั่นเองค่ะ